ครับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปสำหรับการเตรียมตัวสอบปลายภาคนะครับในรายวิชาวิธีของสมการเชิงอนุพันธ์ในวิศวกรรมโลหการนะครับหรือว่า Method of Differential Equation in Metallurgical Engineering นะครับซึ่งเนื้อหาที่จะใช้ในการสอบปลายภาคนะครับก็จะประกอบไปด้วย ห้า หัวข้อนะครับตามนี้นะครับมีทั้งหมด ห้า ข้อ เริ่มที่การหาค่า Wronskian นะครับซึ่งเป็นวิธีการนะครับที่เราจะเอาไปประยุกต์ใช้สำหรับการแก้สมการเชิงอนุพันธ์นะครับไม่ว่าจะเป็นอันดับสองหรือว่าอันดับสูงในกรณีที่มันเป็นสมการแบบไม่เอกพันธ์นะครับที่ rx ของสมการเนี่ยไม่เท่ากับศูนย์แล้วก็สมมุติ h สมสมมุติค่า yp ได้ค่อนข้างยากนะครับก็จะทำให้วิธีการนี้จะช่วยในการแก้โจทย์ได้ง่ายขึ้นนะครับข้อที่สองนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสูงแบบเอกพันธ์นะครับก็คือรูปแบบสมการที่ rx เท่ากับศูนย์นะครับแล้วก็ข้อที่สามจะเป็นสมการเชิงอนุพันธ์อันดับสูงแบบไม่เอกพันธ์ก็คือ rx ไม่เท่ากับศูนย์นะครับข้อที่สี่เป็นการแปลงลาปลาสผกผันนะครับแล้วก็ข้อที่ห้าเป็นการประยุกต์ใช้การแปลงลาปลาสเพื่อหาผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์นะครับซึ่งไอการแปลงลาปลาสนะครับเราก็จะสามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะครับเพื่อแก้ปัญหาค่าตั้งต้นของสมการเชิงอนุพันธ์ได้นะครับซึ่งสามารถในบางกรณีเนี่ยการแปลงลาปลาสจะทำให้เราแก้สมการเชิงอนุพันธ์ได้ง่ายขึ้นนะครับง่ายกว่าเดิมซึ่งในการทำข้อสอบนะครับก็จะต้องอ่านโจทย์ให้ชัดเจนนะครับว่าข้อนั้นๆเนี่ยอาจารย์ต้องการให้เราแก้โจทย์ปัญหาแบบไหนได้บ้างเนื่องจากว่าบางข้อนะครับในโจทย์ลักษณะหนึ่งเนี่ยสามารถใช้หลากหลายวิธีในการแก้ปัญหาได้นะครับ